สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับมีลูกค้าจากอำเภอชานุมานนะครับ จังหวัดอำนาจเจริญนะครับ เข้ามาซื้อเครื่อง ZT นะครับ เป็นเครื่องคูโบต้า ZT 155 พัทนะครับ เป็นรุ่นมือหมุนนะครับ ตอนนี้ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ก็เติมน้ำมันเครื่อง เติมน้ำมันดีเซล B7 หรือดีเซล B7 หรือมันโซล่านะครับ แล้วก็เติมน้ำในหม้อน้ำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็จะลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ ให้ช่างลองเครื่องให้ลูกค้านะครับ เครื่อง ZT ของคูโบต้านะครับ มือหมุน สินค้านะครับ มีรับประกัน 3 ปีจากทางบริษัทนะครับ ก็ลองเครื่องเสร็จแล้วนะครับ ก็จะเอาขึ้นรถหลังรถให้ลูกค้านะครับนะครับ ลูกค้ารถมาเอานะครับ ครับ ราคาเครื่องก็อยู่ที่ 53,500 บาทนะครับ นี่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจนะครับทางร้านสามารถจัดส่งให้ได้นะครับ ทางไปรษณีย์นะครับ เก็บเงินปลายทางอำเภอที่ลูกค้าอยู่นะครับ นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์โทรนะครับ 0627545665 นะครับ และอีกเบอร์โทรหนึ่งนะครับ 0811206955 นะครับ ขอบคุณครับ